สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะ วันนี้แพนจะดูดวง random นะคะ ประมาณว่าคุณอยากรู้ว่าที่ผ่านมาเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาต้องการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม หรือเขาอยากที่จะไปแล้ว เพราะคุณไม่ได้รู้อะไรมากมายจากเขาในช่วงเวลานี้เลยนะคะ กดไม่ใช่กดสิ <laughs> ดูนะคะ พลังงานอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็นไวเวอร์ซ่านะคะ <coughs> ดูได้ทุกความรักความสัมพันธ์นะคะ ทุกเพศทุกวัย เดี๋ยวแพนจะทำเป็นแบบไพ่เล่าเรื่องนะคะ อาจจะไม่ได้บอกธาตุเพราะอะไร พอบอกธาตุไปแล้ว เดี๋ยวบางคนธาตุไม่ตรงในนี้ ก็คิดว่า เอ้ย ไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็ไม่ฟัง แต่บางครั้งอ่ะ พอบอกธาตุไปเสร็จ อาจจะตรงกับตัวเองก็ได้ แต่ไปยึดเรื่องธาตุเลยทำให้ไม่ได้ฟัง เพราะฉะนั้นเอาเป็นกลางๆไป คือฟังไปแล้วเนี่ย ทุกธาตุฟังได้หมด แต่ถ้าใช่อ่ะ ก็เป็นของคนนั้นน่ะ โดยไม่ต้องบอกเรื่องธาตุ ไม่งงเนาะ ประมาณนี้ <coughs> คุณน่ะเคยมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกเบื่อกับพลังงานตรงนั้นน่ะ คุณไม่มีเหมือนกับแต่ก่อนแล้ว คือไง เดี๋ยวนี้ต้องการอีกหนึ่งถ้วยหรืออีกพลังงานหนึ่งอ่ะ เข้ามา เข้ามาเติมเต็มให้กับคุณอ่ะ ซึ่งแต่ก่อนคุณมองว่าโหยชีวิตนี้อยู่คนเดียวได้สบายไม่เป็นไรหรอก ครอบครัวเหรอ ก็มีอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้อง แล้วจะเอาอะไรอีกอ่ะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไง เพราะอะไรอ่ะ เพราะคุณเริ่มมีความรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตคุณอ่ะหลายอย่างมันดีขึ้นแล้ว การงานการเงินทุกอย่างมันลงตัวแล้ว ก็เลยอยากที่จะมีครอบครัวกับเขาบ้าง เวลาไปเที่ยวไหนปิกนิกด้วยกันใช่ไหม ไปทะเลไปไหนอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือความสุขความอบอุ่นที่เหนื่อยมาทั้งชีวิต ทำเพื่อคนอื่นมาทั้งชีวิตแล้ว ทีนี้เหลือแต่ชีวิตของตัวเองอะ ครอบครัวของตัวเองอะ อืม ทำไมมันยังไม่มีเข้ามาสักทีหนึ่ง คุณรู้สึกแบบนั้น แล้วที่สำคัญก็คือคุณอะเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆ ทุ่มเทมากๆ หนึ่งในนั้นนั่นก็คืออยากให้ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมีความสุขความสบาย แล้วหลังจากนั้นน่ะคุณก็จะได้ไปใช้เวลาของตัวเองบ้าง คุณมีความรักอยู่ในใจนะ ไพ่สี่ไม้กับไพ่หกถ้วยอ่ะ คนที่คุณชอบอ่ะก็เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนั่นแหละนะ ที่ผูกพันกันมาเนิ่นนานแล้ว แต่สถานะมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน แต่การพูดการคุยมันก็ดีอยู่ในชีวิตแบบนี้มาโดยตลอด สิ่งที่คุณอยากได้นั่นก็คือ คุณอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ตัวเขาอ่ะแสดงออกให้มากกว่านี้ ให้เขาพูดจากับคุณในรูปแบบที่เปิดเผยความรู้สึก อย่าปิดกั้นความรู้สึก คุณรอคอยกับวันนั้นน่ะมันเนิ่นนานแล้วนะคะ คุยในแต่ละครั้งอ่ะก็รู้สึกว่าอยากจะได้ความชัดเจนในรูปแบบคำพูด ซึ่งคุณอ่ะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเข้าใจอะไรได้ง่าย บางครั้งไม่ต้องพูดเยอะ คุณจะสื่อ คุณจะสื่อรับรู้ได้ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นน่ะเขากำลังหมายถึงอะไร และเดี๋ยวคุณไปต่อยอดเองได้นะคะ แล้วเขาอ่ะเขาเป็นอย่างไร เขาเป็นคนที่เอ่อเอาจริงเอาจังในการทำงานมากๆนะ เรื่องงานเนี่ยเขาจะโฟกัสให้เป็นเรื่องแรกเลย เป็นคนจริงจังแล้วก็จริงใจ ใช่ ต้องบอกแบบนั้น เขาอ่ะเคย เคยที่จะอยู่ในพื้นที่ safe zone เพราะว่าเขายังเคลียร์ปัญหากับคนเก่าของเขายังไม่จบ เขาก็เลยไม่มีอิสระในเรื่องการที่จะคบกับใครใหม่ อันนี้เข้าใจได้ว่าเขาแยกสัดส่วนได้ถูกต้องนะ ถึงแม้ตอนนั้นน่ะเขาก็รู้สึกกับคุณไม่ ไม่ได้แปลกเลยว่าทำไมคุณก็รู้สึกกับเขา เพราะพลังงานมันเชื่อมโยงกันได้อะ เขามีใจให้กับคุณนะ ในวันที่ตัวคุณน่ะก็รอเขาไงว่าเมื่อไหร่อ่ะเขาจะให้ความชัดเจนกับคุณได้ หรือมาพูดจาจีบคุณอะไรอย่างเงี้ย เปิดเผยหัวใจกัน ที่คุณรอแล้วก็รออีก มันเป็นเพราะว่าเขาก็รอเหมือนกัน เขารอการเคลียร์กับความสัมพันธ์เดิมของเขา ซึ่งในเรื่องคำว่าเคลียร์ความสัมพันธ์เดิมนั้นน่ะ มันไม่ใช่ว่าในเรื่องความรักมันยังไม่จบ ความรักมันจบแล้ว แต่มันมีบางอย่างอะ ภาระหน้าที่การงานหรือไม่แม้กระทั่งว่าในเรื่องของหนี้สิน หรือรายจ่ายบางอย่างอะ ที่เขามีทรัพย์สินร่วมกันอะ ที่เขายังคงจ่ายกันอยู่ร่วมกันอะ เออ แล้วมันยังเป็นอะไรที่จะต้องเจอกันเพื่อเรื่องเนี้ยนะ เลยทำให้เขายังคงที่จะอยู่ห่างๆจากคุณก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะดูไม่งาม เพราะว่าตรงเขาเนี่ยเขารู้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเขาเนี่ยยังไม่หลุดจากตรงนั้น หรือเขายังมีในเรื่องราวกับคนเก่าที่ยังเคลียร์ไม่จบนั่นเองนะคะ เขามองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับคนของเขาอะนะ มันแตกต่างกันมาก คนของเขาอะตอนนี้ต่อให้กลับมายังไง หรือจะมาเคลียร์กันในรูปแบบไหนก็เถอะ เขาไม่เปิดใจแล้ว นั่นก็คือจบแล้วก็คือจบเลย อืม แล้วตัวคุณเนี่ยก็คือเป็นพลังงาน ซึ่งเขามีความรู้สึกว่ามัน มันสดใสอะ มันเป็นอะไรที่เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย ในเรื่องราวของความรู้สึกของเขาหลังจากที่เขามีประเด็นกับคนของเขาแล้วอะ รู้เพียงแต่ว่าทำให้มันถูกต้อง ให้มันเป็นไปตามหน้าที่ความรับผิดชอบ แต่พอเจอคุณอะ มันกลายเป็นนี่ เกิดความรู้สึกของด้านความรัก ความผูกพัน สายใยเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนมารู้ตัวอีกที อ้าว รักไปแล้วอะ ทำไงอะ ทำไง ก็บางครั้งก็ต้องคิดมากว่าตัวเขาเนี่ย อื้อหือ ทำไมนะ ไม่เจอตั้งแต่แรกๆนะ มันจะได้เคลียร์กันง่ายๆ จะได้เปิดอกเปิดใจคุยกัน เพราะตัวเขาก็เป็นคนที่ว่าไม่ใช่จะต้องเก็บซ่อนความรู้สึกขนาดนั้น เขาเป็นคนที่ว่าก็ชอบในเรื่องของการพูดจาตรงๆกันอยู่แล้วอะ แต่ตัวเขาเดี๋ยวอีกสักหน่อยนึงเนี่ยนะ เขาคงจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดีขึ้น นั่นหมายถึงว่าเขาอาจจะมีในเรื่องของการงานที่ดีขึ้น ฐานะการเงิน แล้วก็หน้าที่ที่เขาสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้ หรือการที่ไปปิดจบปิดงบอะไรของเขาอะ บัญชีต่างๆกับคนของเขาได้นะ อืม แต่ตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ประเด็นหรอก ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า แล้วเมื่อไหร่อะ เมื่อไหร่ เขาอะจะทำงานในความสัมพันธ์เนี่ยสักทีหนึ่ง ก็ดูแล้วนะ เขาอะ กำลังคิดในเรื่องของการวางแผนอยู่ The Magician กับ The Hermit เนี่ย เขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่จะต้องใช้ความรู้มากๆ แล้วก็เป็นคนที่เก่งฉลาดนะ เขากำลังคิดอยู่ว่าในอนาคตของเขาอะ เขาควรจะต้องแก้ไขปัญหาภาระของเขาให้จบ และหลังจากนั้นน่ะ เขาจะทำอะไร อืม คุณก็น่าจะเป็นหนึ่งในคำร้องของเขาอะ คำร้อง คำร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไปขอนะ หรือว่าจากจักรวาลน่ะนะ ว่าเขาก็อยากที่จะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกิดขึ้น โดยเฉพาะกับใคร กับคุณไงนะ อันนี้ก็คือคุณ คนที่เข้ามาพร้อมกับ คำตอบที่เขาอาจจะรอคอยมาเนิ่นนานแล้วก็ได้ ว่าเขาชอบคนประมาณเนี้ย ประมาณนี้หรือเปล่า ก็ประมาณนี้แหละ ที่เป็นแบบรักตัวเอง แล้วก็สดชื่น น่ารัก มีความคิดที่ดี มีไอเดียที่กว้างไกล เป็นคนที่ไม่ดราม่า เรื่องดราม่าไม่ชอบ เสียเวลา นี่เขาชอบคนแบบนี้ แล้วก็รู้จักในการที่เก็บออม รู้จักการปกป้อง พื้นที่ตัวเอง ไม่ให้ใครเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือเป็นคนที่ เชื่อใจได้ในระดับหนึ่ง เขารู้สึกแบบนั้นนะ แล้ว แต่ตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นเช่นใดเขาดูหน่อย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ต่างคนต่างรอคอยอยู่ในที่ของตัวเอง แล้วก็มีความเหงาประกอบ เนี่ย คุณก็รอคอยเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าและดวงดาว และดาวลูกไก่ ทำไมอ่ะ มีความรักแล้วทำไมมันดูเหงาแบบนี้ ส่วนเขาก็มองไปที่ขันน้ำ จะเหงาเหรอ ยังไม่เหงาหรอก เรายังรู้สึกว่าเรา มีความสุขนะ ที่ว่าเราได้เห็นเธออยู่ไกลๆอ่ะ ทำไมจะต้องเหงาล่ะ เขารู้สึกแบบนั้น คืออารมณ์ต่างกันไง คุณอ่ะรู้สึกเหงา เพราะคุณอ่ะอยากเจอเขา อยากได้รับคำพูดหรือการใส่ใจจากเขา ส่วนตัวเขาอ่ะที่เขาไม่รู้สึกเหงา มันเป็นเพราะว่าคุณใส่ใจเขาไง คุณใส่ใจเขาแล้วเขาก็เก็บ ความรู้สึกนั้นน่ะใส่ลงไปในขันใบนี้ไง มันคือความรักที่คุณไปมอบให้กับเขา การดูแลเอาใจใส่แบบสถาบันแม่ที่ชอบดูแลลูก ดูแลสามี ดูแลทุกๆคนน่ะ เขารับได้ถึงพลังงานตรงนี้ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่เหงา ไม่เหงาแล้วยังไงอะ ไม่รู้สึกอยากจะอยู่ด้วยกันบ้างหรือยังไง รู้สึกสิ นี่ไง เพียงแต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่จะทำอะไรโดยพละการไม่ได้นะ เขาจะต้องคิดตึกตองไต่ตองให้ดี มันคือสายสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะเอาออกจากความรู้สึกได้เลยทั้งสองฝั่ง คุณก็เหมือนกัน คุณก็คงจะงงว่า แต่ก่อนเนี่ยฉันก็เคยมีแฟนนะ ไม่ใช่ว่าไม่เคย แต่ฉันก็ไม่เคยรู้สึกผูกพันอะไรขนาดเนี้ย ไม่เคยรู้สึกว่าเวลาไม่เห็นหน้าแล้วจะคิดถึง จะต้องมองดาวลูกไก่อะไรประมาณเนี้ย แต่กับคนเนี้ยทำไมนะ ตื่นก็คิด นอนก็คิด ไปไหนก็คิด คิดตลอด เป็นอะไรเนี่ย เออ คุณก็คิดแบบนั้น มันคือความรู้สึกแทรกซ้อนขึ้นมาในดวงจิตของคุณนะ เขาก็เหมือนกัน เขาอ่ะอาจจะเป็นคนปากแข็ง แสดงความรู้สึกไม่เป็น พูดตรงๆไม่ได้ แต่เขารู้สึกเสมอแหละว่าเขานึกถึงคุณ โชคชะตา Wheel of Fortune กำลังจะมาบอกอะไรในวันข้างหน้า นับตั้งแต่นี้ มาบอกว่าสิ่งที่คุณร้องขอน่ะ ไม่รู้นะ ในใจคุณอาจจะร้องขอว่า อยากให้เจอคนที่ใช่ ให้เข้ามาในชีวิต ถ้าเป็นเขาด้วยเนี่ย น่าจะดีนะ เนี่ย จะต้องเป็นคู่กัน เซนส์คุณบอกว่าเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าไม่ใช่ คุณจะขอเป็นโสด จะใช้ชีวิตแบบอิสระไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีอคติว่าถ้าไม่ใช่เขาแล้วก็จะไม่ชอบใคร แต่ใจมันไม่ยอมรับอ่ะ เพราะฉะนั้นฝืนไม่ได้ ก็ถ้าไม่ใช่เขาก็ขอใช้เวลาอยู่กับตัวเอง หรือจนกว่าจะมีสิ่งที่เข้ามาแล้วคุณสัมผัสได้ว่าคุณต้องการแล้วค่อยว่ากัน แต่จะไม่มีลักษณะว่าถ้าไม่ใช่เขา แล้วคนต่อไปจะเป็นใคร แล้วก็จะต้องนึกถึงในเรื่องราวของความรักนั้นต่อ คงไม่ละ ก็คงจะสต็อปอยู่ตรงแค่เขาแล้วแหละ นอกจากว่าหันกลับมารักตัวเอง แล้วก็คิดว่าชีวิตตัวเองเนี่ย ถ้ามันดี ก็ให้มันอยู่แบบนี้ไป หรือในใจอ่ะ มันถูกล็อกไว้ด้วยเขาแล้วไง เขานั่นแหละตัวดีนะ ส่วนตัวเขา เขาก็คิดว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าไม่มีเรื่องปัญหาตรงนั้นน่ะ ก่อนหน้าเนี้ย ป่านเนี้ยก็ลงเอยกันได้แล้ว เขาก็ตีกันในหัวแบบนั้นน่ะ ไม่ได้โทษใคร ไม่ได้โทษเรื่องอดีต ไม่ได้โทษเรื่องปัจจุบัน แต่กำลังนึกถึงความจริง เพราะอะไร เพราะใจเขาอะเป็นคนที่เขารับรู้ตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณตั้งแต่แรกเจอ แล้วก็แรกเห็น อืม ส่วนตัวคุณ คุณเริ่มรู้สึกว่า อะไรก็ดีทุกอย่างนะ การคุยการพูดการจาอะไรก็ดี แต่เสียตรงที่ว่าเขาไม่ทำอะไรเลยนี่สิ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเขายังอยากให้คุณอยู่ในชีวิตหรือเปล่า คุณอยากจะถามว่าเขาอะรำคาญคุณบ้างไหม แล้วคุณก็อยากจะถามว่าจริงๆแล้วคุณสำคัญกับเขาบ้างไหม ถ้าเขาตอบว่าไม่ คุณก็จะไป ขอให้เพียงบอกกันมาตรงๆแค่นั้นเองนะ หรือแสดงออกอะไรเป็นเซนส์อะไรบางอย่างมาก็ได้ คุณจะได้ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องกังวลใจ แล้วส่วนเขาอะไม่มีทาง ไม่มีทางที่เขาจะให้คุณไป เขาไม่เคยเปิดโอกาสให้กับใคร ไม่ว่าจะมีใครเข้าหาเขามากมาย ให้โอกาส ให้อะไรกับเขา มาแสดงออกในด้านความรัก แม้กระทั่งอยู่ใกล้เขาอะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ใช่ไหม หรือบางครั้งก็อยู่ในที่ทำงานของเขาแบบเนี้ย ยื่นมือช่วยเขาตลอด นู่นนั่นนี้ แต่คนคนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะชอบใครได้ง่ายๆเหมือนกัน เขาก็มีความรู้สึกว่าไม่ เขาหันหลัง แต่เวลาทำงานเขาหันหน้า ในความรู้สึกหันหลังนั่นก็คือเขารู้แก่ใจเขาไม่ ต่อให้ดีขนาดไหน อะไรยังไงน่ะ มันก็ยังไม่ใช่สำหรับเขา คนคนนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นคนเรื่องเยอะแล้วก็เรื่องมากนะ แต่เขาเป็นคนที่ว่าคล้ายๆกับคุณและเขาเนี่ย ภาพใบเนี้ยมันประกอบกัน เมื่อเขารู้สึกว่าคนที่น่าจะใช่มันเป็นคุณน่ะ เขาจะไม่มองคนอื่นแล้วนะ ความรู้สึกมันก็ถูกล็อกเอาไว้ในใจ เช่นเดียวกันกับคุณน่ะ คนนี้สวยนะ เขาก็รู้ว่าสวย คนนี้ดีนะ เขาก็รู้ว่าดี คนนี้เด็กกว่านะ เขาก็รู้ว่าเด็กกว่า แล้วไง ก็ ก็ ก็อยู่แค่ตรงนั้น เขาไม่ได้ชอบ ส่วนคุณ เอ่อ คนนี้ก็หล่อนะ เฮ้ย คนนี้ก็ โอ้ smart คนนี้ก็ดูเด็กกว่า อะไรโปรไฟล์ดีกว่า แล้วไง ก็อยู่แค่ตรงนั้น คุณก็ไม่ได้นึกอะไร แต่คุณชอบในความเป็นเขา คุณต้องการเขา และเขาก็ชอบ และเขาก็ต้องการเพียงแค่คุณ มันคือสายสัมพันธ์ที่มันเชื่อมโยงกันแบบนั้น เห็นไหม มันมีเส้นบางๆ เนี่ย สานสัมพันธ์กันอยู่แบบนั้นน่ะนะคะ และความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะอยู่หรือไป เขาจะบอกกับคุณไหมว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะไปนะคะ หรือเขาต้องการให้คุณอยู่ หรือเขาต้องการให้คุณไปกันแน่ จะออกมาในไพ่ที่เหลือ สามถ้วย The World Page of Swords เท่ากับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะมีการที่ได้เริ่มต้นกันใหม่ ในรูปแบบที่ว่าพูดคุยกันใหม่ รีสตาร์ทกันใหม่เลย แต่ไม่ใช่ในรูปแบบของเพื่อนแล้วนะ จะเป็นรูปแบบของการเรียนรู้ในด้านความรักแล้ว จากที่ว่ายังไม่มีสถานะ มันจะมีสถานะ แล้วก็จะเติมเต็มกันขึ้นมา เป็นอะไร เป็นอะไรที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันก็คือไพ่ The World แล้วก็ The Tower เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ดีมากๆด้วยนะคะ อืม จากวันที่คุณน่ะก็เก็บใจไว้ให้เขา และเขาก็ไม่ต้องการให้คุณน่ะเอาใจเนี้ยไปให้ใคร เขาต้องการให้คุณอยู่ในชีวิต เขาตอบให้ ไม่ต้องการให้คุณไป เขาบอกแบบนั้นนะ ถ้าคุณไปเนี่ยชีวิตของเขา เขาต้องกลับมาอยู่ในจุดที่แขวนโตงเตงแบบนี้อีก กลับไม่ได้ไปไม่ถึง เท่ากับว่าวันที่คุณเข้ามานั่นน่ะ เขาปลดปล่อยพลังงานความผิดหวังต่างๆอ่ะทิ้งไปหมดแล้ว เพราะว่าคุณเข้ามาให้กำลังใจ ให้แรงบันดาลใจ คุณเป็นเหมือนไอดอลของเขา คุณเป็นเหมือนผู้นำในด้านความรู้สึก ให้กับเขา เพราะเขามองว่าคุณน่ะแข็งแกร่ง คุณเป็นอะไรที่ดูแตกต่างจากที่เขาเคยเจอมา ดูสวย ดูน่ารัก ดูอ่อนโยน แต่ข้างในนั้นน่ะมีแต่ความแข็งแกร่ง ซึ่งเขาไม่เคยเจอแบบนี้เลย แล้วคุณเป็นคนที่มีความร่าเริงและสดใสตลอดเวลานั่นน่ะ เป็นสิ่งที่เขามองว่าชีวิตเขาอ่ะเจอแต่เรื่อง toxic มาโดยตลอด บางคนเข้ามาเพื่อหวังจากเขาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน แต่คุณน่ะไม่ได้มาหวังอะไรจากเขา มีแต่คุณน่ะจะมาเติมเต็มเขา ให้ความสุข ให้คำแนะนำ ให้อะไรหลายอย่างในชีวิตของเขา โดยเขาไม่ต้องร้องขอหรืออะไร เพียงแต่คุยกับคุณไม่เท่าไหร่ แต่ทำไมเหมือนกับคุณรับรู้เรื่องราวเขา เอ่อ เข้าถึงอารมณ์ของเขา ในจุดที่เขาอ่ะมีปมด้อย หรือในจุดที่เขาขาดอ่ะ คุณเติมเขาได้อ่ะ เขารู้สึกแบบนั้นอ่ะ เนี่ย เขารู้สึกแบบนั้นเลยนะ ในวันที่เขาทุกข์ใจอ่ะ คุณไม่เคยทอดทิ้งจากเขาไปเลย ในขณะที่ตัวเขาเองซะอีก ที่นำแต่เรื่องความไม่สบายใจมาให้คุณ เรื่องความลังเล เรื่องความสงสัย เรื่องความกังวลใจอะไรต่างๆ แต่ให้รู้ไว้ได้เลย คุณเป็นสองอย่างนี้ ตัวตึง แล้วก็สเต็ง ตัวแตก เอ้ย ไม่ใช่ ตัวตึงและเป็นคนที่ control ความรู้สึกเขาได้ หรือมีผลต่อใจเขานั่นเองนะคะ แค่สองใบนี้ก็สุดยอดแล้วแหละนะคะ คุณและเขาน่ะมีพลังงานของนี่ไงในอนาคตนะ ก็คือได้ใช้เวลาร่วมกัน มีความเป็นคู่ มีความเป็นครอบครัวที่มั่นคง อยู่กันไปยาวๆนานๆ หรือคุณและเขาเนี่ยมาเจอกันเพราะเป็นผลบุญ บุญนำพาให้ได้มาเจอกัน เคยร่วมตักบาตรร่วมกัน ทำบุญพระเจดีย์ทรายร่วมกัน ได้มาเจอกันด้วยผลบุญนะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ไม่มีความบังเอิญ แต่เป็นเรื่องที่เขา กำหนดมา ว่าคุณและเขาจะต้องผ่านเรื่องราวและเหตุการณ์พวกนี้ เขาไม่สามารถที่จะขาดคุณได้ เขาต้องการคุณอยู่ในชีวิต ถึงแม้คุณอาจจะรู้สึกถามไป ในลักษณะน้อยใจว่า บอกมาเลยว่าคิดยังไง จะอยู่หรือไปก็บอกมา นี่ ขอเครดิตเพลงของพี่อำพลมาเลยนะคะ ประมาณนั้น เขาก็อยากจะบอกว่าให้คุณอยู่กับเขาเป็นคู่ชีวิตของเขา อยู่กันไปนานๆ ไม่ต้องปล่อยมือ จับกันไปแบบเนี้ย แล้วมีห่วงโซ่ตรงกลางร่วมกัน อย่างเงี้ยก็คือลูกนะคะ อ่า ทีนี้ลองคิดคำถามอะไรก็ได้ไว้ในใจสองข้อ เดี๋ยวแพนจะเปิดรอคำตอบไว้ให้ ถ้าไม่ทันก็กด pause เอาไว้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ไม่ว่าจะถามว่าอะไร แพนจะบอกว่า if you believe ถ้าคุณเชื่อ ถ้าคุณเชื่อนะคะ ข้อที่สอง ไม่ว่าจะถามอะไรตอบว่า yes เพราะฉะนั้นเป็น อะไรที่เป็นบวกหมดเลยนะคะ อืม แล้วทีนี้เรามาดูไพ่นางฟ้ากัน ไพ่นางฟ้าจะบอกว่าอะไร ไพ่นางฟ้าบอกว่า Financial and Career เนี่ย เขาหาเงิน เขามีปัญหาเรื่องการเงินที่ผ่านมา เพื่อไปปลด เพื่อไปปิด กับอะไรเดิมๆของเขา ให้มันจบสิ้นกระบวนการที่ถูกต้องยุติธรรม Forgiving and Learning คุณและเขาเข้ามาเพื่อเรียนรู้กัน แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน Religion and Factor คุณและเขามีความแตกต่างกัน แต่มันสามารถเข้ากันได้ บางคู่ก็เป็นชาวต่างชาตินะ Passion คุณและเขามีแรงปรารถนาเหมือนกัน Deception ที่ผ่านมาเขาไม่กล้าบอกเรื่องราวทั้งหมด เขาอาจจะมีลูกติด เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว หรือคุณอาจจะมีลูกติด เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ถ้าไม่มี ทั้งคู่ต้องการอยากที่จะมีลูกร่วมกัน หรือทั้งคู่มีพลังงานเป็นเด็ก น่ารักใสๆ ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับใครเลย โซเมทนี่ไง เป็นเนื้อคู่กันนะคะ เนื้อคู่กันแล้ว มันก็ไม่แคล้วกันไปได้ เป็นไงคะ มีความรู้สึกปวดท้องไหมนะ ได้ฟังเพลงของแพนนะคะ ทีนี้เราก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากนะคะ ที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญนะคะ สมัครเป็นสมาชิกได้ ใต้ description ด้านล่างนะคะ มี ห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็ Super Thanks นะคะ กดเพื่อสนับสนุนแพนได้ โปรการดูดวงก็ใต้ description ด้านล่าง มีหนังสือพร้อมไพ่ขายนะคะ แล้วก็ไพ่ Oracle นางฟ้า แล้วก็พี่พันตา ผ้าปูรองไพ่โอมและขนปุย เทียนหอม พ่อท้าวเวสสุวรรณ ค่อยๆนึกเดี๋ยวจำไม่ได้นะคะ ก็มีรายละเอียดอยู่ใต้ description ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือ แอดไลน์ W I N N I E เก้าสี่ T A R O T ย้ำ W I N N I E เก้าสี่ T A R O T วงเล็บไม่มี at sign นะคะ คำว่าวงเล็บนี่ก็คือแผนบอกระบุให้ว่าไม่มี at sign เขียนต่อเนื่องไปเลยอย่างนั้นนะคะ อืม ทุกคอมเมนต์อ่านหมดเพราะว่ามีคุณค่าต่อใจนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีวิดีโอพรีเมียม ก็คือเป็นรอบปฐมทัศน์นะคะ ก็จะมีการแชทสดกันระหว่างแพนกับพวกคุณด้วยนะคะ หวังใจว่าคงจะได้มีการแชทสดแล้วก็มาทำความรู้จักกันนะคะ บางคนก็คุยกันเองก็ได้นะ ในนั้นน่ะ รู้จักกันแนะนำตัวกันได้นะคะ ฝากอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็คือแพนหกหก Love Studio เป็นคลิปสั้นๆ สามนาทีเหมือนกัน ไปที่หน้าแคชบอร์ดจะมีลิงก์พาลงไปนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะ พักนี้แพนก็จะมีช็อตสั้นๆนะคะ วิดีโอช็อตนะ ก็ฝากดูฝากติดตามกันด้วยนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องราวชีวิตประจำวันเล็กๆน้อยๆอ่ะ ซึ่งเขาเรียกว่าไงอ่ะ เอามาฝากกันเพื่อให้ดูว่าไม่ได้หายไปไหนนะ ก็วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณแบบนั้นนะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เห็นไหม The Emperor มีภู